ถ้าพูดถึงวงการ Esports ในเกม Dota 2 แล้วล่ะก็หลายหลายคนก็คงจะทราบกันเป็นอย่างดีว่าในวงการนี้มันมีการแข่งขันที่ดุเดือดเข้มข้นขนาดไหน การที่คนคนหนึ่งจะมีฝีมือพอที่จะเป็นโปรเพลเยอร์ระดับโลกได้นั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ๆ เลยท่ามกลางการแข่งขันอันจัดจ้านเหล่านี้ มันก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากเมืองไทยเช่นกัน ที่สามารถฝ่าฟันตัวเอง เข้าไปอยู่ในทีม Dota 2 ระดับโลก จนมีโอกาสเคยไปชิงแชมป์โลกมาแล้ว ชื่อของชายคนนั้นก็คือ Jabz โปรเพลเยอร์ Dota 2 ชาวไทย ที่สามารถเข้าไปอยู่ในสังกัดของทีม Fnatic ได้ ซึ่งเป็นทีม Dota 2 อันดับต้นๆ ในภูมิภาคเอเชียได้สำเร็จ ถึงแม้ Jabz ที่เราเห็นในทุกวันนี้ จะดูเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือเก่งกาจระดับท็อปในเอเชีย แต่รู้หรือไม่ว่า เขาคนนี้ก็เคยถูกเตะออกจากทีมมาแล้วหลายรอบ กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร เริ่มจากจุดไหน และต้องฝ่าฟันดราม่าอะไรมาบ้าง เราไปชมกันเลยครับ ที่เราจะเข้าเนื้อหา ตอนนี้ทาง Shopee กำลังมีร้านค้าที่ขายหูฟัง gaming ลดราคาอยู่หลายร้านเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหูฟังจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Logitech จี สามสามหนึ่ง ที่ลดมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์หรืออย่างแบรนด์ Signo เอช พี แปดสองแปดสำหรับสายราคาไม่ถึงหลักพัน ที่จัดโปรลด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยังมีของ Nambo กับ เอช พี ในราคาสุดประหยัดกับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยในราคาสบายกระเป๋า ที่ลดมากถึง สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท กับ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท โดยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ นายอนุชาจีระวงศ์หรือ Jabz ได้เริ่มรู้จักกับการเล่นเกมตั้งแต่ยังเด็กๆ ในช่วงที่เรียนอยู่ชั้นป .หนึ่ง จากเพื่อนๆของเขา ในสมัยนั้นก็ถือเป็นยุคที่เกมออนไลน์บนคอมพิวเตอร์ เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น โดย Jabz เองก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในกระแสนี้ทำให้เขาได้รู้จักกับเกมออนไลน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Audition ปังย่า และอื่นๆอีกมากมาย ในตอนนั้นเขาก็มองว่ามันเป็นแค่กิจกรรมหนึ่งที่เอาไว้เล่นสนุกกับเพื่อนเฉยๆ ยังไม่ได้คิดจริงจังอะไรมากนัก ในตอนที่ Jabz ได้เรียนอยู่ป .หก นั้น เขาก็ได้รู้จักกับเกม .A หรือ Dota จากการแนะนำของพี่ๆในร้านเกม ซึ่งถ้าใครเป็นเกมเมอร์ก็คงจะรู้ดีว่าเมื่อก่อนนั้นกระแสเกม Dota ในไทยโด่งดังขนาดไหน จากจุดนั้น Jabz ก็ได้เล่นเกม Dota มาเรื่อยๆ จนเริ่มจริงจังมากๆ ในช่วงที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมหนึ่งถึงขนาดที่ไปลงแข่ง ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้กลายเป็นโปรเพลเยอร์ Dota เลยล่ะครับ
น่าจะตอนช่วงขึ้นมหนึ่งมสองเนี่ยครับแบบเริ่มมีแบบแข่งขันการแข่งขันเข้ามาแล้วแบบลงแข่งขันกับพี่ๆเล่นๆอ่าใช่ครับเป็นพี่แบบพี่ของพี่ที่จริงอะครับเป็นพี่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากลงแข่งเล่นๆก็เลยแบบชวนมาอ่าใช่ครับแค่แบบลงสมัครเล่นๆอยากเปลี่ยนแบบอยากอยากดูเฉยๆว่าแบบเป็นยังไงน่าจะแพ้รอบแรกหรือรอบสองเนี่ยแหละแบบไปไปได้แบบเดียว ตอนนั้นมันก็ยังแบบเฉยๆแบบยังแข่งไปเรื่อยๆอยู่อะครับมันเริ่มแบบ เริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆแบบตอนไปมีแบบไปแข่งออฟไลน์ครั้งแรกอย่างเงี้ยครับ
พอแข่งขันออนไลน์ได้สักพัก ในตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นมัธยม สอง Jabz ก็ได้ตัดสินใจที่จะไปฟอร์มทีมใหม่ จากการประกาศหาทีมออนไลน์บนเว็บไซต์ของไทยไซเบอร์เกม
คือตอนนั้นแบบไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับพี่ที่โรงเรียนแล้วครับก็แบบหาทีมแบบผ่านในเว็บอะไรอย่างงี้ก็เข้ารอบลึกหน่อยแล้วก็ได้แบบไปแข่งออฟไลน์ครับมันก็เริ่มแบบ จริงจังขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนั้นที่ไปแข่งออฟไลน์รอบแรกก็แบบ มันมันแพ้ตกรอบแรกแล้วก็เลยก็เลยแบบโดนเตะออกจากทีม ก็เลยแบบอาจจะแบบมีกำลังใจขึ้นแบบอยากสร้างทีมขึ้นมาแล้วตบอย่างนี้เขาก็ไม่ได้พูดขนาดนั้นเขาแค่แบบบอกว่าแบบ ก็แนวแบบทีมจะเปลี่ยนคนอะไรเงี้ยแล้วเราเราก็โดนเตะออกแนวนี้แหละครับแล้วแบบ มันก็จะเก่งขึ้นแบบพอโดนเตะออก
หลังจากที่ฟอร์มทีมขึ้นมาใหม่ และเล่นกับทีมนั้นได้ช่วงหนึ่ง กระแสของเกม Dota ในไทยก็เริ่มซาลง ทำให้มีการแข่งขัน Dota น้อยลงมากๆ เพราะผู้คนในตอนนั้นหันไปเล่น Dota ทู กันมากขึ้น ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น Jabz ก็ยังเล่น Dota ที่เขาชื่นชอบต่อไป แต่มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นที่ทำให้กลายเป็นจุดเปลี่ยนให้เขาหันไปเล่น Dota ทู แทน
ก็ไม่ค่อยได้คิดครับแต่แบบที่เปลี่ยนมาจากเออเล่นดอทหนึ่งมาเล่นดอทสองเพราะแบบตอนนั้นมันชนะทัวร์หนึ่งในดอทหนึ่งครับแต่ว่ามันแบบคนก็เริ่มไปเล่นดอทสองแล้วแหละแต่ว่าผมเล่นแล้วแบบมันโดนโดนหาแต่ก่อนมันยังระบบมันยังไม่ดีใช่แล้วโดนหาว่า hack map อย่างเงี้ยก็เลยแบบมาเล่นดอทสองดีกว่าแล้วแบบอยากจะแบบพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าแบบไม่ได้ hack มันผมว่าผมกดคลิกเข้าไปก่อนใช่แล้วแบบเหมือนแบบระบบมันหาว่าแบบคลิกไปหลังจาก fog แล้วอ่ะก็เลยแบบโดนแบนว่า hack แบบก็คือแบบแบนในทัวร์นาเมนต์ไม่ได้ของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเล่นอยู่เลนกลางเจอกับ Lone Druid อะครับแล้วแบบเหมือนผมกดกดคลิกลูกหมีไปก่อนแล้วแบบมันเข้า fog พอดีแล้วในในระบบมันขึ้นว่าแบบผมกดคลิกไปหลังจาก fog ก็เหมือนแบบใช้ hack map
หลังจากที่ Jabz ย้ายมาเล่นเกม Dota ทู ด้วยฝีมือที่สะสมมา เขาก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมทีมที่เป็นสังกัดแบบจริงจังเลยทีเดียวล่ะครับ
ก็โอเคอยู่ครับเพราะแบบผมย้ายมาแล้วแบบได้ร่วมทีมแบบไม่ใช่แบบทีมเพิ่งสร้างหรือทีมอ่อนๆเลยครับเพราะตอนนั้นมันก็ใน Dota สองมันจะมีการแข่งสักระยะหนึ่งแล้วครับคนที่ชวนทีมก็เป็นไมโปที่เล่นอยู่จนถึงทุกวันเนี้ยครับ ก็รู้จักกับคนเพื่อนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่แบบตอนนั้นเคยอยู่ทีมด้วยกันแล้วแบบเล่นกันมานานครับเขาแล้วตอนนั้นตำแหน่งมันขาดพอดีเขาก็เลยชวนเขาไปในทีม
ถึงแม้จะเข้าร่วมทีมที่เป็นสังกัดแบบจริงจังได้แล้ว ความก้าวหน้าในฐานะนักแข่ง Dota ของ Jabz นั้น ก็ยังไม่ได้ก้าวกระโดดอะไรมากนัก เพราะยังมีแค่แข่งทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ทั่วๆไปเท่านั้น และมีการแข่งขันออฟไลน์บางครั้ง ซึ่งทีมของพวกเขาก็ยังคงอยู่ในระดับท็อป สี่ เท่านั้น
เล่นไปสักพักอยู่ทีมนั้นแล้วก็โดนเตะออก มันมันมามันแบบโดนเตะก่อนตลอด <laughs> ก็ช่วงนั้นแบบฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วมีปัญหาอะไรส่วนตัวอะไรนิดหน่อยก็เลยแบบ ทำให้โดนเตะออก
แล้วเราไปทำทีมใหม่อีกไหมฮะ
ไปเข้าทีมกับเพื่อนที่แข่งอยู่ด้วยกันนะครับ ชื่อทีมเกรียนแคนไฟครับอ่าก็รู้จักกันในเกมเนี่ยแหละครับก็แบบแข่งมันก็แบบแข่งอยู่ในวงการมาด้วยกัน แล้วคือตอนนั้นมันไอทีม Signature Trust เขากำลังเปลี่ยนคนใช่ป่ะครับ แล้วเขาดึงผู้เล่นจาก Everlast ไปก็คือ ไมโปกับโนกี้ที่เป็นเพื่อนเพื่อนผม ผมแล้วแบบมันมีโอกาสด้วยที่ว่าแบบตอนนั้นผมเรียนอยู่เอ่อราชวินิตบางเขนและแคมป์ที่เขาตั้งมันอยู่ใกล้โรงเรียนพอดีครับผมก็เลยแบบถามพี่พี่ไมโปว่าแบบไปไปดูแบบไปดูซ้อมไปดูแข่งอะไรอย่างงี้ได้ไหมแบบพอดีมันอยู่ใกล้โรงเรียนแล้วแบบไม่มีอะไรทำเขาก็ให้ไปครับก็แบบเริ่มแบบจากเป็นตัวสำรองแล้วเป็นเด็กกบก็
ไปดูเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ครับเพราะแบบรู้จักคนในทีมแล้วมันอยู่ใกล้โรงเรียนพอดีด้วยเหมือนก็ดูไปเรื่อยๆแล้วเหมือนแบบมันก็ซึมซับวิธีการเล่นวิธีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอแบบมันมีช่วงที่แบบคนขาดหรือคนมาแข่งไม่ว่างเราก็แบบได้ไปเล่นแทนครับ
การย้ายมาอยู่ทีม Signature Trust ก็เป็นเหมือนกับการเปิดประตูบานสำคัญสำหรับ Jabz เพราะมันได้ทำให้เขาไปมีโอกาสในการแข่งขันที่ต่างประเทศ ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักในภูมิภาคเอเชียมากขึ้น และมันเป็นจุดที่ทำให้เขาจริงจังกับการเป็นโปรเพลเยอร์ Dota ทู แบบเต็มที่อีกด้วย
ในทีม Signature Trust ก็แบบมีโอกาสได้ไปแบบแข่งที่ต่างประเทศน่าจะแค่ที่มาเลครับตอนนั้นอยู่อันดับใน ซี ดี อยู่ครับประมาณแบบ top แปดในโซน C อะครับตอนนั้นก็ ตั้งตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ Trust ก็น่าจะรู้สึกว่าแบบจริงจังที่สุดแล้วครับแบบเริ่มมีเงินเดือนเริ่มมีแคมป์อยู่ด้วยกันเป็นแคมป์แล้วก็แบบสมัยนั้นมันถือว่าแบบจริงจังที่สุดแล้วครับเพราะแต่ก่อนแบบในเกมมันยังไม่มีแคมป์ไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรเลยครับแบบแค่เล่นออนไลน์กันเฉยๆ
ถึงแม้ Jabz และทีมของเขาจะเป็นทีมอันดับต้นๆในโซน C แล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังคงคิดอยู่ดีว่าจะตั้งใจเรียนให้จบเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ดี หลังจากที่เล่นให้กับ Signature Trust ได้เกือบ สอง ปี เขาก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมทีมกับต่างประเทศเป็นครั้งแรก ซึ่งทีมนั้นก็คือทีม Faceless นั่นเอง
มันอยู่ในช่วงที่แบบรู้สึกว่าแบบอยากลองอะไรใหม่ๆกับทีมต่างประเทศดูอะครับและช่วงนั้นมันโชคดีตรงที่ทีมนั้นเขากำลังประกาศรับสมัคร mid player ก็เลยแบบทักติดต่อไปแล้วเขาก็สนใจครับไม่คัดครับคือแบบเขาก็เหมือนเขาก็ดู replay หรือว่าดูการเล่นของเราแล้วก็บินไปซ้อมที่นู่นเลยที่สิงคโปร์
ในตอนที่ Jabz ผ่านการคัดเลือกเข้าทีม Faceless แล้ว มันก็เป็นช่วงที่เขาเรียนจบม หก เทอมหนึ่งพอดี ทำให้เขามีเวลาว่างในช่วงปิดเทอมที่จะบินไปแข่งที่ต่างประเทศได้อยู่ อย่างไรก็ตามระยะเวลาปิดเทอมนั้นก็ไม่ได้มากมายนัก ทำให้ก่อนที่จะขึ้นเทอมสอง Jabz ต้องตัดสินใจว่าเขาจะทำการ drop เรียนจากโรงเรียน หรือไปไล่ตามความฝันในการเป็นโปรที่ต่างประเทศต่อดีในตอนนั้นการตัดสินใจของ Jabz ก็คือการไม่เรียนต่อแล้ว ถึงแม้ว่าจะโดนที่บ้านแย้งว่าอีกหนึ่งเทอมก็จะเรียนจบแล้วก็ตาม
คือมันต้องเลือกว่าแบบจะ drop เรียนแล้วก็เล่นตรงนี้ต่อหรือว่าแบบกลับไปเรียนนะครับเพราะว่าแบบมันถ้ากลับไปเรียนก็คือแบบมันจะมาอยู่แคมป์แล้วก็เล่นแข่งจริงจังอะไรอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> ก็ drop เรียน ก็คือออกจากโรงเรียนเขาก็ถามว่าแบบอีกนิดเดียวจะเรียนจบแล้วนะผมก็บอกว่าแบบมันไม่ได้แล้วโอกาสมันมันเรียนต่อไม่ได้ครับมันเพราะตอนนั้นก็อยู่สิงคโปร์อยู่ด้วยแต่ที่บ้านก็เข้าใจนะครับว่าแบบเรามาทางนี้แล้วก็เลยแบบบอกให้แม่แบบไปไปพักการเรียนไว้ก่อนแล้วแบบถามเขาดูว่าแบบเราค่อยมาแบบสอบแยกหรือทำอะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เขาให้ลาออกเลย โรงเรียนมันไม่ค่อยตอนนั้นมันแบบเรื่องเกมหรืออะไรมันยังไม่ค่อยสำคัญด้วยแหละมั้งครับไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะคิดว่าแบบทำอะไรไม่รู้เขาว่าบอกให้ลาออกเลย
การที่ Jabz เข้าทีม Faceless นั้น มันก็เป็นเหมือนก้าวสำคัญที่ทำให้ฝีมือของเขาเป็นที่รู้จักในระดับเอเชียและระดับโลกมากขึ้น เพราะทีมของเขาก็ได้กลายเป็นทีม Dota ทูอันดับหนึ่งในเอเชียไปเลยทีเดียว จากผลงานในการแข่งขันระดับทัวร์เมเจอร์ แต่ก็น่าเสียดายที่ฟอร์มของพวกเขาดันมา drop ในช่วงก่อน ที ไอ ทำให้อดไปชิงแชมป์โลกในปีนั้น
ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ได้ไปแข่งแบบพวกทัวร์ major เรื่อยๆครับเพราะตอนนั้นเหมือนแบบฟอร์มก็คือ top หนึ่งในโซน ซี แล้ว
And all of a sudden, T N C. Oh, this is a
Oh, Storm! Oh, he's done it! He snatched the Aegis Jabz!
Oh, no!
Oh, huge A O E damage comes through for the Crystal Nova. T N C falling low. Jabz with the big ball play coming in, snatching the Aegis.
แต่ว่าแบบในรายการระดับไอรายการอินเตอร์อย่างเงี้ยยังแบบทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าแค่แบบตอนช่วง ที ไอ อย่างเงี้ยแบบฟอร์ม drop แล้วก็คัดไม่ผ่านเฉยๆก็เสียใจแล้วตอนปีนั้นก็แบบทำผลงานมาได้เกือบทั้งเกือบทั้งปีด้วยแล้วแบบมาฟอร์ม drop ตอนสุดท้ายก็เลยแบบเสียใจแบบปกติมันก็ไม่ค่อยร้องอะไรแต่แค่แบบมันก็เงียบกันแบบหลังจากแพ้มาก็แบบนั่งอยู่กันประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งกันแบบไม่รู้ทำเลย
หลังจากที่เล่นให้กับ Faceless ได้ หนึ่ง ปี Jabz ก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมมิเนสกิ เนื่องจากตอนนั้นทีมกำลังหาผู้เล่นเพิ่มอีก สอง คนพอดี ทำให้ Jabz และสามไอได้ย้ายไปร่วมทีมนั้น
เหมือนทีมมันตั้งใจจะทำไว้แบบแค่ปีหนึ่งอยู่แล้วครับว่าแบบหลังจากจบ ที ไอ นี้ก็แบบแยกย้ายอืมถ้าผลงานดีก็ทำต่อแต่ถ้าไม่ก็แยกย้ายครับตอนนั้นมันอยู่ในช่วงที่แบบกำลังหาคนเข้าทีมอยู่ก็มีแค่มีผมกับซามไว้แล้วก็แล้วก็อีกสามคนจากเมนิสกี้อยู่แล้วก็ไม่ได้ไปเชียร์เหมือนกันก็เลยแบบมารวมทีมกัน
การย้ายมาทีมมิเนสกิก็ได้ทำให้ชื่อเสียงของ Jabz โด่งดังขึ้นไปอีก เพราะเขาและทีมทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่นในการแข่งขันระดับเมเจอร์ และก็คว้าแชมป์ไปหลายรายการ
It's, it's Mineski.
Okay, here they go. This is it.
<laughs> It's Mineski. And they threw down two wards for it.
Oh, they already.
They get rid of one of the sentries. Roshan's already gone once more. Mushi, the one with both Aegis and Cheese, and the Moonlight Shadow from L G D. They want to find one person out of position, and the Pit of Malice will help with it with the Eul's Scepter. The jump in as well. It's a double kick, holding him in position. Jabz creates the space, but then the arrow on Moon. He's in trouble, and Mushi trapped inside that Pit of Malice maybe doesn't actually help him. He B K Bs out. They're just punching L G D out.
And it's almost a T K O. Mineski now coming down the mid, still with Aegis, still with Cheese. And they will definitely claim at least one lane of racks here. And in fact, they just claimed the tournament. G G is called from Meow. Mineski, insanely solid performance, will win the P G L Open here in Bucharest. Very well deserved.
Slow this down, L G D. Mineski, the Southeast Asian legends, they absolutely are.
They look like they've done it.
Mushi rips through L G D. The Ancient will fall, and L G D are your D A C Major twenty eighteen losers.
Losers.
Mineski win.
<laughs> Mineski wins.
As Mineski, your two thousand eighteen D A C Major champions, they'll head to Rosh. They'll claim the Radiance. What a performance.
Oh, Jab, Jabz, swing, Jabz swinging it at his teammates.
รวมทั้งปีนั้นเขายังได้เข้าไปแข่งขันชิงแชมป์โลกอย่าง ที ไอ แล้วด้วย ถึงแม้ในตอนแรกๆ พวกเขาจะทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ในการแข่งขัน ที ไอ พวกเขาก็จบในอันดับที่ เก้าถึงสิบสอง เท่านั้น
มันก็ fail นิดหน่อยครับว่าแบบรู้สึกว่าแบบถ้าเล่นแบบปกติอะไรเงี้ยฟอร์มปกติมันน่าจะแบบได้อันดับดีกว่านี้
Ice, Ice, Ice spots Pasha for a moment, and Terrorize comes in a little bit too late. They already got the B K B up, but Moon, he is super tanky. Ramses having a hard time being able to bring him down.
His B K B's down.
To pop the Dragon Knight and turn and fight him. That's why Ramses got to back up. So instead, they're just going to be able to turn, see if they can finish off that Vengeful Spirit while backing away from the Invoker. He managed to get a really good Deafening Blast, holding him in with the Overgrowth as well, focusing down the Tombstone. And now all these heroes caught in the ice wall with no B K Bs coming in from behind the Reaper side. Not good enough to be able to catch Roger in, but Jabz will be able to finish up at least that Clix. He immediately buys back though, looking for the T P in. Ice, Ice, Ice battling alone next to Jabz, who's gonna die soon. The Wraith King Aghanim Scepter is allowing the do a lot of damage to Pasha, but he still has the time lapse out, so that leaves Moon all by himself, surrounded by too many heroes. Mushi comes in, gives a little bit of death pulls, but not quite enough. A little bit more. Pasha is able to run down now. Mushi's surrounded by
Oh, Mushi's gone.
Mushi. He's trying to come in and bail out his heroes. The Ghost Shroud's gonna be able to buy him a bit more time. The Solar gives a big time heal. And Virtus Pro, now that there's reinforcements from Mineski, they'll back up. A big Deafening Blast. He sees Mushi is low on the side and wants to be able to hunt him down, slowing down these heroes, and Mushi's dead.
He's gone.
Down for two minutes, nine seconds on Moon. Ice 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 coming up next. He does have the reincarnation, but Jabz, he'll die. Just focus down from the swap every single time by Ramses. It is only Ice Ice Ice, and now it's gonna be the Undying caught as well. Ninja Boogie, Virtus Pro, one big fight is all they needed, and they'll be able to take down Mineski, not once, but twice in a big team fight in the mid lane, finishing up with Ice, Ice, Ice. No buybacks on Mineski. And that will be Virtus Pro marching down the lane, pushing into the tier fours and taking game number one. They just outplayed Mineski in that last team fight. South though.
Jabz Running in, Pasha, thinking about the black hole, does throw it down.
Oh, he's gonna be covered in it. Not really gonna be able to get away as the Shadow Realm fades. He will be able to get the idol on damage.
Oh, one hit!
That one last shot is gonna be enough.
Mushi still holds that position from behind everybody, and they're gonna run into each other.
They're gonna go for Ice Ice Ice, not trying to be able to communicate. They do manage to get the swap back, and the, the Dark Willow is already dead, but at the same time, Pasha got cleaned up by Mushi so quickly.
Pasha's gone!
Ice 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 with the second life. Ramsey pops his B K B, and he just fights and turns, kills Mushi. Now they're gonna be able to catch Ice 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 from the second life as well. Mineski just caught out on all sides. The initiation onto Ice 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 forces Mineski into action.
Moon gonna try to wait for some reinforcements towards the second set.
Mineski.
That
They were the last. Oh no!
the Abyssal!
Moon got caught in the Abyssal Blade. No! He does have a buyback. They're gonna be forced into it now. They're gonna try and get the long jump in onto Roger, pop him before he can do anything, and he managed to get the damage onto Ramsey. Prevent him from being able to blink away. They need this kill badly, but he can't get past. He managed to get the Eul's Scepter off and gets away. That was so close. ten seconds without the Ursa. They're really trying to force a fight on that. They're gonna jump for Pasha. B K B activated. He turns, gets away with the Glimmer Cape. Moon forced to use a B K B of his own there, and he's pretty low on mana. No one hopes to be able to catch him.
He's gotta find the angle.
He wears out.
He's got no buyback.
Spear with the Global Silence. There's gonna be no swap to be able to save him. That's a dieback. Beyond godlike for no one.
And they're holding this high ground area. Maybe they're thinking about taking this fight. They know they can't just allow V P into their base.
Maybe no one is gonna come into this entry.
A desperation hold.
Might be a perfect opportunity. They already got the side up as well as the B K B. Virtus Pro, they're just too damn fast. Roger locks down another one with the Echo Slam. Catches two. That's gonna be the Dark Willow. Ice, Ice, Ice. The last man standing for... Oh, look at it. Just give him the preemptive black hole. Give Mineski no way out of this game. Two of them. Virtus Pro will move on.
First test, they pass with flying colors. No one ending that game fourteen zero and eight. This man is not ready to go home.
The bracket's just not working to the favor of Southeast Asia as Mineski had to take out T N C to get here. Now will also be eliminated. So we say goodbye.
หลังจากที่การแข่งขัน ที ไอ จบลงด้วยความผิดหวัง Jabz ก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมกับสังกัดชื่อดังอย่าง Fnatic ซึ่งตอนนั้นเขากับ Fnatic ก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่แล้วว่า อยากให้เขามาเข้าร่วมทีมตอนที่อยู่ในงาน ที ไอ การเข้าทีม Fnatic ก็เป็นจุดที่ทำให้เขาลองย้ายไปเล่นในตำแหน่ง support ห้า และเป็นหัวหน้าทีมอีกด้วย เพราะเชื่อว่าเขาจะสามารถให้สัญญาณเพื่อนร่วมทีมได้ดีกว่าการเล่น support สี่ ในปี สองพันสิบเก้า Jabz และ Fnatic ก็ทำผลงานได้ระดับกลางๆ ประมาณ top สี่ ของเอเชียเท่านั้น ถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้แชมป์อะไรจาก Major เลย แต่ปีนั้น Jabz และ Fnatic ก็ยังมีโอกาสได้เข้าแข่งขันในรายการ ที ไอ อยู่ดี ซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนก่อนที่ ที ไอ จะเริ่ม Jabz ก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งตัวเองไปเล่น carry แทนด้วย เนื่องจากมีปัญหาเกิดขึ้นในทีมทำให้ carry คนเก่าได้ออกจากทีมไป ในการแข่งขัน ที ไอ ปี สองพันสิบเก้า มันก็มีบางแมตช์ที่พวกเขาทำได้ไม่ดีเท่าที่คิดไว้ จนทำให้พวกเขาต้องตกรอบแรกไปอย่างน่าเศร้า
แล้วก็แบบมันมันมีเกมหนึ่งที่แบบกำลังจะชนะแล้วถ้าชนะก็จะแบบจะได้ไปอยู่ upper bracket อยู่อยู่สายบนแบบคือเกมเดียวครับ แล้วแบบมันเกมนั้นมันนำไปเยอะแล้วด้วยก็คือแบบแต่แบบตอนเล่น late game แบบเล่นไม่ค่อยดีแล้วมันมันก็เหมือนแบบ throw เกมไป
Puck buys his own refresher orb. Jabz trying to run away from this. Just purged up. Having a real hard time getting some distance. Ramzes jumps in with the Blink Dagger. They're going to finish the job and burn the Ankh. And that's able to get rid of it. Oh, Ice, Ice, Ice! The three-man with the Dream Coil as well to put everything together with the E T Stomp. Say goodbye to Lina. Roger did so much in the last fight. Now we won't be here just yet till the buyback brings it back to the front lines. Disruption, V P still delaying. Vortex dragging back that Wraith King, and they can potentially bring down Jabz if only they can properly see him. Now he comes back out. D K needs a B K B and Satanic. Ramzes needs a life back, and here it comes over towards Dubu. This fight is so heavily split. D J's having a battle over on the side, but Rare Roger, he hit the double light strike array. D J and Abed, they were so deep. D J will die. Abed hit by the Breathe Fire. Triple kill for Ramzes. No one was doing his stuff in the back line, and even with Elder Titan up in the air, Roger gets the permanent stun. Pasha, there goes your Stampede. Run through them. Fnatic's throwing everything they've got, but it will not be enough. Fnatic, they will take every last player down. And then the Radiant Ancient after. Doesn't matter with the Wraith King buyback. This game is done. V P will do what most people thought they could.
คือแบบถ้าชนะเกมนั้นก็ไปอยู่สายบนก็เลยตกสายล่างแล้วก็ไปเจอ Liquid แล้วก็ตกรอบแรกเลย
Ten seconds.
Take down the Aegis at the very least. It doesn't look like it's quite going to be there. The stomp comes out. It wasn't able to time it perfectly. Abed trying desperately to hold on to these racks. They're dropping meteors down from the sky, but Dubu not able to get the stomp up. They jump in another round. Ice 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 trying desperately to hold on.
D J's coming.
A triple kill. D J, can he find his moment? They need to hold on. He jumped forward. The black hole, but he didn't get Miracle. Miracle trying to close out this game. Can they take him down in time? No. The Ancient will fall. And with that, Team Liquid are moving on. Fnatic out of T I nine.
เพราะแบบถ้าแบบชนะ วี พี ไปตอนนั้นก็คือผมก็จะไปอยู่สายบนแล้ว วี พี ก็จะไปเจอ Liquid แทนอันดับอันดับมันก็จะแบบ confirm top เก้าถึงสิบสองครับแล้วก็แบบมันก็ยังมีโอกาสชนะได้ไปต่อด้วยแบบแค่เกมเดียว <laughs> คือก็ตัดสินใจแบบ call อะไรอย่างงี้ผิดพลาดแล้วก็แบบเล่นไม่ค่อยดีด้วยครับเกมนั้นอืมเหมือนอารมณ์ในเกมมันแบบยังไม่นิ่งพอครับ
การพ่ายแพ้ในรอบนั้นของ Jabz ก็เป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกตัวเองว่าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ เขาก็เลือกที่จะอยู่กับ Fnatic ต่อ แต่มันก็มีการปรับผู้เล่นในทีมด้วย โดยการมีน้องทรีหรือ ทเวนตี้ทรี Savage โปรเพลเยอร์ชาวไทยน้องใหม่คนมาเข้าร่วมทีมด้วย การที่มีผู้เล่นชาวไทยมากฝีมือทั้งสองคนในทีม Fnatic ก็ได้ทำให้ชาวไทยมากมาย เริ่มหันมาเชียร์ทีมนี้มากขึ้น ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ นั้น พวกเขาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมสุดๆ เพราะได้แชมป์มากมายหลายรายการ แต่ก็ดันต้องมาสะดุด เพราะมีโรคระบาดโควิดเกิดขึ้น ทำให้ฟอร์มหลังจากนั้นไม่เหมือนเมื่อตอนแรก
มันก็โอเคครับแบบตอนก่อนที่แบบจะมีช่วงโควิดอะไรแล้วก็แบบ ดี พี ซี หายไปก็แบบได้แชมป์รัวมันแบบกำลังเริ่มโอเคแล้วแล้วพอมีโควิดมาก็แบบเริ่มฟอร์มตกอ่ามันก็ไม่ใช่แบบ Major อะไรเงี้ยแต่แบบกำลังแบบจะไปแข่งที่ Major แล้วฟอร์มช่วงนั้นกำลังดีด้วยแล้วแบบมันงานมันถูกยกเลิกก็เลยต้องบินกลับมา
Tap out. They won't, though, as the right clicks fly. They're going into the fountain. Nice job by Chessie Maiden in the fountain before he Euls. Can he survive inside of here? No, the Abyssal Blade's there. Goodbye. Everyone's dead. Tier four falling. Throne falling. Good game, well played, called by the Morphling. Fnatic takes the victory, takes the tournament three zero in the grand finals. A masterclass performance by them. Honestly, all tournament, right?
ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา มันก็ได้มีดราม่าเกิดขึ้นกับทีม Fnatic เช่นกัน เพราะจู่ๆก็มีการประกาศว่า ทเวนตี้ทรี Savage ออกจากทีม และมีการเอา carry คนใหม่เข้ามาในทีม หลังจากที่ carry คนใหม่เข้ามา ก็ดูเหมือนว่าผลงาน Fnatic นั้นจะไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นัก และในเวลาต่อมา Jabz ก็ได้มีการออกมาประกาศเช่นกันว่า ได้ออกจากทีม Fnatic ด้วย จนทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นอีกครั้ง
มันอยู่ในช่วงที่แบบกำลัง เหมือนช่วงจบ ที ไอ นั้นนะครับแบบช่วงสัญญาที่จะหมด แล้วมันก็ไอ้ก่อนก่อนที่จะดึงน้องทีมาปีเนี้ยครับทีมมันตัดสินมันกำลังคิดกันอยู่ว่ากำลังจะเอาเลเว่นหรือไอ้ทีมาแต่ผมแนะนำทีไปแล้วทีมก็เลยแบบเลือกไอ้น้องทีมาก่อน ครับแล้วพอหมดบทปีไอมันไม่มีทีไอปีนี้แล้วแบบหมดสัญญาทีมมันก็เลยแบบอยากได้เลเว่นมาแทนคือก็หลังจากนั้นก็มันฟอร์มมัน drop เรื่อยๆครับแล้วผมก็แบบรู้สึกว่ามันไม่ enjoy กับจุดๆนี้ก็เลยแบบจะเรียกว่าบีบตัวเองออกก็ได้ คือแบบผมก็รู้อยู่แล้วถ้าแบบตอนนั้นบอกว่าแบบจะเล่นสี่อย่างเงี้ยมันก็น่าจะโดนเตะออกแต่ก็ พูดไปแล้วก็โดนเตะออกจริง ผมผมก็แบบบอกว่าแบบอยากกลับไปเล่นสี่นะครับเพราะผมแบบจุดนั้นมันแบบมันไม่โอเคกับบรรยากาศในทีมแล้วอะไรหลายๆอย่างครับก็เลยแบบ เล่นห้าต่อมันแบบมันมันไม่ค่อยสนุกแล้วในทีมมันก็ให้ออกแทนมันบอกว่ามันมันมันอยากให้ผมกลับไปเล่นห้าถ้าถ้าไปไปเล่นห้าอย่างเงี้ยยังอยู่ในทีมต่อให้อยู่ในทีมต่อแต่ผมแบบไม่เอา
พอออกจากทีม Fnatic มา Jabz ก็ได้ฟอร์มทีมใหม่กับ ทเวนตี้ทรี Savage และเพื่อนๆของเขาที่รู้จักกันเพื่อไปลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ บี ที เอส ที่มี Fnatic มาเข้าแข่งขันด้วย ในทัวร์นาเมนต์นั้นพวกเขาก็ทำผลงานได้โหดมากๆ เพราะชนะรวดไม่แพ้ใครเลย
Oh man, Among Us. I mean, it's not a good sign when your supports can just finish off, but he needs to he needs to be a lot more careful. He's being punished hard. They only found a tier one, Mike. That, that is literally it. They couldn't even take the tier two mid. It is low, but everyone's up and chasing.
Stampede. They found Zephyr. Get used up by Whitemon into Savage. False Promise he could use, but no. He's not going to bother. He'll hold on. He does have buyback. He will have to expend it very soon, as it looks like Among Us want to try for the high ground.
Still gonna be a hard one. I mean, you've got Raven, who could still do some damage, but uh, these objectives probably not gonna stand for too long. Now, you have Moon back up as well. Could go for a silence play.
Smoke up. Among Us, Moon is going to jump in. Stormhammer as well, but a Chrono oh. is going to land. It was a nice back wall, but it may not matter as Abed now does get the R P off the chain, and the Mortimer's Kisses are going to fly in, and even more heroes to come in from Abed. He's just delivering them to Savage. Oh, that's it. G G's call. They've had enough.
Ooh.
Abed.
แต่ก็มาพลาดท่าในรอบท้ายๆเท่านั้น เนื่องจากไม่ได้ซ้อมทีมกันบ่อยมากนัก หลังจากที่ทัวร์นั้นจบลง Fnatic ก็ได้มาติดต่อให้เขาไปเข้าร่วมทีมอีกครั้ง แต่ในรอบนี้พวกเขามาเสนอในฐานะ support สี่เหมือนเดิม ซึ่ง Jabz ก็ได้ตอบตกลงไป เพราะเขาอยากจะเล่นในตำแหน่งนี้อยู่แล้ว
หลังจากจบทัวร์นั้นมันก็มีแบบทีม offer มาให้บ้างแต่แบบทีมที่ offer มาให้ก็คือแบบ ที เอ็น ซี อย่างเงี้ยแล้วแบบให้ไปลองแล้วแบบเล่น sup กลับไปเล่น sup ห้าครับผมก็แบบรู้สึกว่าแบบยังไม่อยากกลับไปเล่น sup ห้าเท่าไหร่ก็เลยแบบเดี๋ยวดูก่อนแล้วแบบทีมในโซนอื่นมันยังแบบไม่มี offer ที่แบบดีน่าสนใจครับ และทาง Fnatic ก็แบบมาชวนให้กลับไปเล่น sup สี่แล้วก็คุยเกี่ยวกับปัญหาในทีมนี้แล้วก็รับฟังครับ
นอกจากผลงานในการเป็นโปรเพลเยอร์อันดับต้นๆของ ซี แล้ว Jabz เองก็เคยลงเล่นเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งชิงเหรียญในซีเกมเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า เช่นกัน ซึ่งพวกเขาก็คว้าเหรียญเงินมาครองได้อีกด้วย ในส่วนของความเก่งกาจในการเล่น Dota ทู นั้น Jabz เองก็สามารถไต่ไปถึง เอ็ม อาร์ ระดับ หมื่น ได้ด้วย ซึ่งเขาก็นับเป็นคนไทยคนที่สองที่มีระดับสูงขนาดนี้ปัจจุบันก็ต้องติดตามต่อไปว่า Jabz นั้นจะสามารถเป็นโปรคนไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์โลก หรือแชมป์ ที ไอ มาครองได้หรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ในตอนนี้เขาเองก็ถือว่าเป็นโปรเพลเยอร์ระดับต้นในวงการอีสปอร์ตของไทย และก็ได้กลายเป็นไอดอลของวงการ Dota ทู ชาวไทยไปแล้ว เนื่องจากได้อยู่ทั้งสังกัดยักษ์ใหญ่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามแล้วก็ใครที่อยากจะมาเป็นเหมือนผมหรือทำอะไรอย่างนี้ก็พยายามหาตัวเองให้เจอแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งการเรียนจนกว่าจะแบบแน่ใจแล้วว่าตัวเองทำได้ครับ
แล้วคุณล่ะครับ อยากเห็นเราทำประวัติของใครต่ออีก คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับ